เอ็กทอย เอ็กทอย เอ็กทอย
ทุกคนไปแกล้งพี่นัทกัน นี่ฟอร์เรเลอร์ของโปรด ได้เวลาแกล้งคนแล้วโว้ย วันนี้นะคะ นี่เฟอร์เรโรลดราคาอยู่ไปซื้อมานะ ทีแรกก็จะซื้อมากินธรรมดา แต่คิดไปคิดมามีใครบางคนที่ชอบกินมากๆเลย แล้วก็มะนาว เนี่ย สลับร่าง แกล้งกูมาทั้งปีปีนี้กินแม่ให้หมดเลย เราจะห่อของขวัญให้นะ เสร็จแล้วเราก็ แต่มันน่าจะดูใหญ่หน่อยทุกคน เราก็ไม่ต้องใส่ถุงเก่า แต่เราแบบว่าเอาห่อของขวัญไง นี่ ไงล่ะเฟอร์เรโรลูกใหม่ลูกใหญ่กว่าเดิม ของขวัญวันปีใหม่ ชอบกินนักใช่ไหม นี่ ไงล่ะไงล่ะ สมเกียรติ อุ้ยแต่กลัวมันหลุด เราต้องเอากาวมาติด ทุกคนว่ามันไม่พอ เอาทิชชู่ยัดอย่าให้มันเคลื่อน เนี่ยสุขสันต์วันปีใหม่ ส่วนเรา แนวไหน วันนี้เร็วๆอ่ะนั่งนั่งนั่งมีของขวัญจะมอบให้
ของขวัญอีกแล้ว
ใช่ทำให้อย่างดีเลย
<laughs>
ห่อของขวัญให้อย่างดี เอานะเข้ามาสิหันหน้าดี
ของขวัญละ
ๆ ของขวัญวันปีใหม่ไง
ปีใหม่เลยเลย
ใช่ ของขวัญวันปีใหม่
ไหนแกะได้นะ
แกะได้เลย เขาทำให้พี่นัท
ไม่น่าแอบไปอยู่ข้างบนซะนาน
ใช่ พี่นัทไม่มี Surprise อะไรให้เขาเลย
ไม่รู้จะซื้ออะไรวะ
แอบไปนะเนี่ยทำให้อย่างดีเลย
ชอบจริง Surprise เนี่ย
ต้องมีสีสันในชีวิตสิ
อย่าบอกว่า
อะไร อะไรอ่ะให้ทายมาว่าจะเป็นอะไร อยู่ในนั้นมันคืออะไร
ของเล่นนะ
เปิดดูสิ
ของเล่นอะไรวะ
อยู่พี่ให้ทายว่าอยู่ในนั้นมีอะไร
X Toy X Toy X Toy ของเล่นลามก
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นกล่องไอ้นี่ลูกค้าส่งมาเขาเอากล่องที่
X Toy
คอลลาเจนส่งมาใส่
อะไรเจน
เปิดเปิดเปิดเอาเปิดให้เพื่อนๆดูสิ นี่เป็นของขวัญวันปีใหม่วันนี้วันที่2ใช่ไหม หน้าพี่นัทก็จะพบกับของที่พี่นัทสุดโปรด
ชอบจริงๆไอ้เรื่อง
เอา ของโปรดประโยชน์เยอะพี่นัทชอบมากมากเลย นี่เป็นไง
อะไรการอะไรเนี่ย Happy New Year รักนะพี่นะโด เบียรักนะ
<laughs> เอาไอ้นี่
โอ้โห ให้แต่กระดาษทิชชู่
ไหน เอามาดูสิ
ไม่เห็นมีอะไรเลย มีไข่ซ้ำ ไข่ทอง
อะไรไข่ทองเหรอเนี่ยพี่นัทชอบกินสิ
รู้อยู่แล้ว
เอาแกะแกะแกะดูสิเอากินเข้าไปของโปรดด้วยฟอเรโลเลยเชื่อ
พอโลมะนาวเชอเลย
ฟอเรโลของโปรด
พอโลบ้านมึงใหญ่
เอากินเข้าไปซะ
กินเข้าไปใช่ไหม
นี่อุตส่าห์กัน
กินเข้าไปใช่ไหม
อย่าทำร้ายฉัน เอา
ทำเพื่ออะไร
ของขวัญวันปีใหม่ไง
นะพี่แบ่งให้หยกอันนี้ก็ของขวัญปีใหม่จากพี่เหมือนกัน
กินสิ
เจ็บคอเนี่ย มากินเลย โควิดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่ขอบคุณสักคำเลยอุตส่าห์ทำของขวัญวันปีใหม่ให้
ไม่กระทืบก็บุญแล้ว
แย่
แอนโทนิโอ
นี่ ของจริงเขากินไปหมดแล้ว
ไหนอ่ะ
ฮะรอยช็อกโกแลตยังอยู่
ไหนเห็นดีเลย
ไปไหนอะ
ตาโคกกินปะ
โหน้อยนิดเลยไม่โอเค
โอ้โห มึงให้มะนาวกูสามลูกโอเคเหรอ
ก็แอบกินหมดแล้วโอ้ยวินไปะเนี่ย เอ้ย
ผมเข้าคอ
อร่อยอ่ะกินผมอร่อย เจ็บหน้ามาสิอยากกินเรารีวิว
รีวิวอะไรไม่สนใจก็ไม่ได้กินช็อกโกแลตหนังได้อยากกินช็อกโกแลต
เอา นี่เรามาทำข้อตกลงพันธสัญญาปีใหม่กัน เดี๋ยวเข้ามา ปีใหม่นี้พี่นัทจะเชื่อฟังเขาทุกอย่าง <laughs> และตลอดปีตลอดไปเอาไปเร็วๆตรงเลยเอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเนี่ยเร็วๆมาสิสัญญาปิดผนึกด้วยเอาโฟกออกก่อน
ปีที่แล้วไม่เชื่อฟังอยู่นะ
พี่นัทจะเชื่อฟังเขาตลอดไปเขาพูดแล้วก็จะไม่เถียงห้ามขึ้นเสียงใส่เขาแล้วก็ห้ามแบบว่ามาเถียงเขาหรือพูดจาเถียงเขาหรือพูดจาอะไรขัดหูขัดตาเขาเด็ดขาดแป๋วเอ๊ะ
อะไร
งั้นไม่ให้ของขวัญจริงๆนะ
ไหนขอดูของขวัญที่มันมีมูลค่าหน่อยเฟ่
ของขวัญที่มีมูลค่าใช่ไหม
มีการ
ทีนั้นก็จะกินให้หมดและเยาะเย้ยอ่ะโอ้โห อร่อยมั้ย นี่ ลดราคาอยู่ก็เลยไปซื้อมาเหลือ2 อันเลย <laughs> Happy New Year
เอาเดี๋ยว
<laughs>